By a jumbo jet. It wasn't easy.
ลุ้นดวลจุดโทษกับโจฮาร์ทที่อังกฤษ กดไลค์บิ๊กโคล่าบน Facebook วันนี้
Goodness, what are you doing?
Oh, I tell you what, take Bellamy.
Oh my God. That's in, that's in.
Yes! Yes, Dan! We've done it! It's Maxi again! Go ahead! It's our home! It's Liverpool! And we're one nil up already!
Messing about with it!
Yes! one nil up already at Stamford Bridge is like Anfield to us! Go on!
Why are you messing about with it there? Look!
That's a bad ball by Cech.
Why do that?
What a goal!
Oh my God! Oh no.
Go on. Yes! It's friggin' Johnson! It's Glenn Johnson for the winner! Yes! He does it! Glenn Johnson does it! What a goal! Yes! Yes!
Old Jaime Fisher.
That's what it's about, the badge.
Oh God.
That's what it's about, Dan. There you go.
Yeah. Whatever.
กลับเข้าสู่เบรกที่ สอง ของรายการโม้ มันฮา The Rival ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม SMMTV นะครับยังอยู่กับเราทั้ง สาม คนครับ ผมน้องต้นและน้องมิน
ครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เปิดรายการด้วยการทะเลาะตบตีกันนะ
นะครับ อืม
ระหว่างแฟนบอลเชลซีกับลิเวอร์พูล
ผมว่าสักวันหนึ่งเราสองคนต้องเป็นแบบนั้นบ้าง
ต้องเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดให้ผมไปทะเลาะกับน้องมิ้นผมทะเลาะไม่ได้ผมทะเลาะไม่ลงครับ
เออ โอ้ยคนดีแต่เมียทุกวันนี่ในข่าวเราอะ
<laughs> ไม่ได้เตะ
โหดร้ายอ่ะพี่ต้นอ่ะเปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจ
ไม่ได้เตะไม่ได้เตะ ไม่ได้เตะพี่บีบคอเฉยๆบีบคอแขวน
เป็นคนเลี้ยงภรรยาด้วยลำแข้งนะครับผู้ชายคนนี้
ครับ
หนูว่าดูดีนะ
ก็ ว่าอ่าชอบใช่ไหมเออ
ผู้หญิงจะได้เข้มแข็งเออ
อ่านะ
เอาสิ
เอาสิ
นะครับ
เนี่ยรายการนี้จะมีคนคุกคามกับคนปกป้องนะ
อืม
โอเคโอเค
อุ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติเวลาใครมาจีบหนูเนี่ย พี่แนะนำให้ทัดดอกไม้เข้ามาก่อนเลยนะ
<laughs> อาจจะหรือไม่ก็ฟันศอกนะ
เออ น้องขาอ้าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย หนูชอบครับพี่หนูชอบหนูชอบ
ชายไทยมากเลยอ่ะพี่ต้น
อืม อะไรแบบนั้นนะครับ
อะไรอย่างนั้น
ยังอยู่กับเรื่องราวของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ในคู่ใหญ่ของสุดสัปดาห์นี้
ครับ
นะครับ ระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูล
เมื่อเบรกแรกมีการโหมโรงกันไปแล้ว
ใช่
โชว์ของระหว่างสองทีม
โชว์ของ
โชว์ของ
ของใครใหญ่ของใครดำของใครแน่นกว่ากัน
ดำด้วยมีดำด้วย
หนูยังไม่เห็นเลยพี่ต้น
ยังไม่เห็นใช่ไหมยังไม่เห็นเดี๋ยวต้องทำให้มันเห็นมากกว่านี้นี่นี่พูดเองขำเองด้วยอ่ะ
ยังไม่เห็นนะ ใช่
พูดเองขำเองเนี่ย
แววตานี่มันฟ้องนะว่าคิดอะไรอยู่
นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าสถิติในการพบกันของคู่นี้
อ่า
นะครับระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูล
ครับ
นะครับรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะครับของสองทีมนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเพื่อจะเป็นนะครับเขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นข้อมูล
ข้อมูลเนี่ยเพื่อที่จะให้น้องมินได้ตัดสินใจ
ในการ อ่าในการตัดสินใจ
ว่าวันนี้ใครจะชนะ
ครับ
ระหว่างเชลซีและลิเวอร์พูลนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ
สำหรับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับเจอกันมาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครั้งนะครับเป็นเชลซีที่เอาชนะไปได้ ห้าสิบสอง ครั้งลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ หกสิบเก้า ครั้งนะครับเสมอกันทั้งสิ้น สามสิบสาม ครั้งครับ
ขณะที่สถิติการพบกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของเชลซีนะครับลงเล่นมารวมทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ครั้งในทุกรายการครับเชลซีชนะ สี่สิบเอ็ด ครั้งเสมอกัน สิบเจ็ด ครั้งครับและลิเวอร์พูลชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับ
สำหรับสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับพบกันมา ห้า ครั้งเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ สี่ ครั้งนะครับเชลซีเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้งในรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพเมื่อปีที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซี สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับถัดมาเชลซีชนะลิเวอร์พูล สองต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเชลซี สอง ประตูต่อศูนย์และบุกไปเอาชนะอีก หนึ่ง ครั้ง สอง ประตูต่อหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเชลซี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ
ครับผมในขณะที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเชลซีลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อปลายเดือนตุลาคมครับแพ้คาบ้านต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม ประตูต่อสองนะครับในขณะที่ไปเจอกันอีกครั้งในเกมคาร์ลิงคัพหรือว่าแคปิตอลวันของอังกฤษเนี่ยนะครับเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยครับแล้วก็เอาชนะแมนยูได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ห้า ประตูต่อสี่ครับ ถัดจากนั้นมาเนี่ยพวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอกับสวอนซีซิตี้ในการบุกไปเยือนเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับก่อนที่จะสามารถเอาชนะชัคเตอร์โดเนตได้นะครับ สาม ประตูต่อสอง เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับด้วยการเล่นในบ้านในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับผม
ขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับก็เริ่มต้นด้วยการชนะเรดดิ้งนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับถัดจากนั้นในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอันชิมาคัชคาร่าจากรัสเซียหนึ่งต่อศูนย์หลังจากนั้นทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับเสมอกับเอเวอร์ตันไปสองประตูต่อสองส่วนในศึกแคปิตอลวันคัพนะครับนัดต่อมาเนี่ยเล่นในบ้านแพ้กับสวอนซีหนึ่งประตูต่อสาม ถัดมาในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกก็แพ้ให้กับอันชิมาคัสคาร่าในการเป็นทีมเยือนศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ
ส่วนตารางคะแนนของทั้งสองทีมเนี่ยล่าสุดทั้งสองทีมเนี่ยลงเล่นมา สิบ เกมแล้วทั้งคู่เนี่ยโดยเชลซีปัจจุบันรั้งอันดับสองของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับพวกเขาชนะเจ็ดเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับยิงได้ยี่สิบสองประตูเสียสิบประตูมียี่สิบสามแต้มครับในขณะที่ลิเวอร์พูลนะปัจจุบันรั้งอันดับสิบสองของตารางนะครับแข่งแล้วสิบเกมครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับชนะสองนัดเสมอห้าและแพ้สามยิงได้สิบสามประตูและเสียไปถึงสิบห้าประตูด้วยกันมีสิบเอ็ดแต้มครับผม
ขณะที่ดาวซัลโวสูงสุดของทั้งสองทีมนะครับเชลซีเป็นเฟร์นันโด ตอเรสอดีตเด็กเก่าของลิเวอร์พูลนะครับยิงไปทั้งสิ้น เจ็ด ประตูในฤดูกาลนี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลเป็นหลุยส์ ซัวเรสนะครับยิงไปแล้ว สิบ ประตูในฤดูกาลนี้ครับ
ครับผมส่วนเกียรติประวัติของทั้งสองทีมครับเชลซีเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับในขณะที่ เอฟ เอ คัพเชลซีคว้ามาได้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งครับแคปิตอลวันคัพหรือว่าลีกคัพของอังกฤษเนี่ยเชลซีเป็นแชมป์รวม สี่ ครั้งครับพวกเขาเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก หนึ่ง ครั้งเป็นแชมป์คัพวินเนอร์คัพหนึ่งครั้งรวมไปถึงแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพอีก หนึ่ง ครั้งด้วยครับ
ส่วนเกียรติประวัติของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเป็นแชมป์ลีกสูงสุด สิบแปด ครั้งด้วยกันครับแชมป์ เอฟ เอ คัพอีก เจ็ด ครั้งลีกคัพอีก แปด ครั้งคอมมูนิตี้ชิลด์ สิบห้า ครั้งนะครับเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ห้า ครั้งยูฟ่าคัพอีก สาม ครั้งและยูฟ่าซูเปอร์คัพอีก สาม ครั้งด้วยกันครับ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ รู้สึกว่ามิ้นจะตัดสินใจยากมาก
ครับ
ครับ
เพราะว่าตอนแรก มิ้นก็อยู่ฝ่ายพี่คม
เชลซี
ใช่แล้วและตอนนี้
ปันใจมาไง
ก็อยากปันใจไปนะ แต่ว่าพอดีมิ้นท์เป็นคนที่แบบหนักแน่นและรักเดียวใจเดียว
อืม พี่เชื่อว่าน้องน้องหนักและน้องแน่นจริงๆนะ
ครับ
หัวหนักใช่
พี่เชื่อน้อง
เนี่ยแล้วดูสิใครเป็นจิ้งจอกสังคม
ไหมคะหัวหนักและหัวแน่น
<laughs> นะหัวหน้า
พี่
นี่นี่เห็นพี่คมอย่างเงี้ยถ้าพี่คมแก้ผ้าเอาสีฟ้าทานี่โดเรมอนเลยนะ
อือหือไอ้พระเอก ไอ้เคนธีรเดช
ถ้าเกิดว่าพี่คมเป็นโดเรมอน
ขอบคุณครับ
ครับ
มิ้นอยากจะเป็นของอยู่ในกระเป๋า
ไอ้ยา
เป็นไง
เป็นลูกจิงโจ้เลยนะ
ผมจะได้ล้วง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 มันทุกวันเลย
อันนี้ก็หายนี่ก็คนสนุกสนานนะตรงมิ้นเนี่ยนะ
เบรกแรกก็เงียบๆนะครับ
มากมากมาก
ตาปิดเลยหัวเราะแบบตา
เบรกแรกเงียบ เบรกแรกเงียบเบรกสอง
เขาเรียกว่าหมวยอินเตอร์
อายา
เออ แบบนี้
มันเป็น character ของเราของตัวเอง
จ้ะ
นะครับ
แน่
น่ารักชอบ
ก็เดี๋ยว เฮ้ยพอเขาเล่นมาเราก็ไปไม่ถูกกันนะ
เออเราก็ไปนะบางทีเราก็ตันๆนะบางที
นะครับนั่นเป็นเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับเป็นสถิติในการพบกันของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ย
ครับ อ่า
ลิเวอร์พูลดีกว่า
โอ้ถ้าเกิดจะให้บอกว่าแชมป์สิบแปดสมัยมันปีพศไหนมั้งมันมันเยอะผมมันจะเปลืองเวลารายการไง
มันเก่าด้วยไง
ใช่ <laughs> มันเยอะแชมป์นู่น
มันเก่า
มันเยอะกว่า
ลองถามผมดิแชมป์เป็นแชมป์เมื่อไหร่
ปีที่แล้ว
ถูกต้อง
โอ้โหก็แน่นอนเลยก็เป็นเชลซีสิ
เอาเป็นแชมป์เมื่อไหร่อ่ะ
ฮะเจ็ดปีที่แล้ว
เอาแชมป์ล่าสุดที่เพิ่งได้
ฤดูกาลที่แล้ว
เออถ้วยน้ำจิ้มไง
แหม ก็
แคปิตอลวันคัพถ้วยน้ำจิ้มใช่ป่ะ
ยังดียังมีถ้วยถือนะเป็นฤดูกาลที่แล้วเป็นคาร์ลิ่งคัพ
เขาเขาถ้วยไปใส่อะไรแคปิตอลวันคัพ รู้สึกว่าทีมอย่างเชลซีหรือว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าอาร์เซนอลเนี่ยแคปิตอลวันคัพเขาเอาไว้ใส่น้ำล้างเท้านะครับ
อ่ะ <laughs> ฤดูกาลนี้ถึงทิ้งไงเลยแพ้โซนซีซะเลย
อื
ทิ้งอันนี้ก็อยากได้ดิอยากได้
มแล้วให้อาร์เซนอล แล้วให้อาร์เซนอลกับเชลซีเข้าไปแย่งกัน
เอาไปแย่งกันไปแย่งเอาไปล้างเท้ามั่งสลับกัน นะก็บอกเป็นเป็นถ้วยล้างเท้า
แรงอ่ะล้างเท้าเลยอ่ะ
เอาจริงๆ
มันจะหนักกว่านี้ถ้าเกิดไม่ใช้คำว่าเท้าใช่ไหม <laughs> รีบทิ้งไงเลยแพ้สวอนซีไป
คือทีมทีมอื่นเนี่ยใช้เป็นถ้วยรองเท้านะครับลิเวอร์พูลเนี่ยได้ไปใส่น้ำล้างหน้านะฮะ
ครับ น้ำมะพร้าวด้วย ใส่น้ำมะพร้าวตอกปุ๊บล้างหน้าหน้าใส
หน้าใสเลย
เดี๋ยว
ล้างเช้าเย็น
นะครับ
เดี๋ยวพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวมันจะแรงกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะ
โอเค
เดี๋ยวจะติดเรท
แรงกว่านี้ นะครับเดี๋ยวมันจะติดเรทเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าทั้งสองทีมในสุดสัปดาห์นี้พวกเขามีนักเตะคนไหนที่ต้องบอกว่าจะเป็นแกนหลัก
มีไหมเชลซีมีไหม
เชลซีมีสิ
โอ้โหลิเวอร์พูลเนี่ยเลือกไม่ถูกเลย
ทำไมครับ
มันไม่มีใครดีนะ <laughs> จะเอากองหลังมาครับแม่งเสียประตูทุกนัดเลย
นี่ไงเก่งมาก
ใคร
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
มิดฟิลด์ YouTube
โอ้โหใน YouTube อย่างเก่ง
เออ
ค่าตัวยี่สิบล้าน
เป็นไงครับ
โอ้โห มันมันหยาบอ่ะผมกลัวมันจะพูดคำที่หยาบออกไปอ่ะจอร์แดนเฮนเดอร์สันอ่ะ